นี่ก็เป็นการเผาเบ้าขนมครกใหม่นะครับเบ้าขนมครกใหม่ก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานหรือเอาไปหยอดแป้งนะครับ เราจะต้องเอามาเผาก่อนครับ เผาด้วยมะพร้าวขูดขาวแบบนี้เห็นไหมครับ และเมื่อเผาไปได้สักพักหรือ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับมะพร้าวมันก็จะเริ่มดำเห็นไหมครับมะพร้าวขูดขาวมันเริ่มดำเห็นไหมครับเมื่อมันเริ่มดำแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้องใช้นี่นะครับ ช้อนแคะพลิกกลับแบบนี้ครับนี่นะครับ พลิกกลับข้างล่างขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นไหมครับเพราะมันไหม้หมดแล้วเห็นไหมครับเราก็พลิกกลับแบบนี้เห็นไหม มะพร้าวขูดขาวนะครับ จะต้องเป็นมะพร้าวแบบที่ไม่ต้องคั้นน้ำกะทินะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้น้ำกะทิในส่วนของมะพร้าวนั้น เพื่อไปเคลือบบนผิวของ เบ้าขนมครกนะครับ เพื่อเคลือบให้เบ้าขนมครกนะครับเวลาหยอดแป้งแล้วแป้งจะไม่ติดนะครับ เพราะเบ้าขนมครกใหม่ก่อนที่เราจะเริ่มไปหยอดแป้ง เราจะต้องเอาเผาก่อนครับ ถ้าหากว่ายังไม่เผาเนี่ยเอาไปหยอดแป้งไปนะครับ แป้งมันจะติดกระทะนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราต้องเผาก่อนครับ และเมื่อเผาไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับพลิกกลับไปเรื่อยๆครับเอาช้อนครับแค่พลิกกลับแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับแบบนี้นะแค่ที่อยู่ข้างล่างครับดำๆกลับขึ้นมาข้างบนครับแบบนี้ แคะให้หมดทุกหลุมเลยครับ แบบนี้นะนี่นะครับ เผาไปเรื่อยๆครับ เผาด้วยไฟอ่อนๆนะครับ อย่าใช้ไฟแรงเผานะครับ จะใช้เป็นเตาแก๊สก็ได้ครับ เตาแก๊สพกนะครับ หรือจะเป็นเตาถ่านก็ได้นะครับ ใช้ทั้งสองอย่างนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ แกะพลิกกลับไปเรื่อยครับพลิกกลับให้หมดนะครับ ทุกหลุมนะครับพลิกกลับมาทุกหลุม แบบนี้ครับ และเมื่อเราพลิกกลับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเผาต่อไปเรื่อยๆครับ เผาจนกว่ามะพร้าวขูดขาวนะครับ กลายเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นสีดำทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเผาเบ้าของใหม่นะครับ